โลโลโลก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv อีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็อยู่พี่กันเดิมเพิ่มเติมความรักของคนดูนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่านะครับแอดผมได้นะครับผมก็รักลุงตู่ที่สุดในโลกเลย เอาอะไรมาพูดนี่ให้ตายเลยนะครับผมก็เอ่อ วันคริสต์มาสก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าน้องๆนะครับ ถามพี่กันมาเยอะมากนะครับพี่ซุปเทศกาลอะไรต่อไปมานะครับเทศกาลตอนเทศกาลอะไรมาต่อไปนั่นเองนะครับผมก็ถามกันมากเลยนะครับเออเทศกาลต่อไปก็คือวาเลนไทน์นะครับก่อนที่วาเลนไทน์จะมานะครับก็มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเพียบเหมือนกันนะครับผมหวังว่าน้องๆจะอดใจรอได้นะครับแล้วก็เก็บเงินไว้เลยนะครับผมสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมก็นะผมก่อนที่วาเลนไทน์จะมาก็มีเซตมาใหม่ในอ่า เครื่องหมุนนะครับแต่พี่ก็ได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถไปหมุนได้นะครับผมอุ๊ยพี่ยังไม่ได้เออลืมไปก็นะผม มันเป็นเซตสามดาวเว้ยนี่ครับที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เซตสี่ดาวก็มานะครับนี่นะครับผมเซตเด็กยกกระเป๋านั่นเองนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับขอรุณาไป จัดแจงกันได้เลยนะครับผมพี่ยังไม่ได้นะพี่ บอกเป็นงั้นแล้วไม่ได้แล้วนะครับผมพี่จำผิดนะครับผมมันอะไรที่เยอะเกินอะไรงี้นะครับผมก็ หมุนสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมถือว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะครับผมอย่าให้เสียเวลานะครับก็ได้สามดาวชิ้นหนึ่งก็ได้เสื้อใหม่เลยนั่นเองนะครับผมก็ โอ้พี่ตอนนี้พี่ปวดเท้ามากเลยทุกคนก็แบบโดนแบบแก้วบาดนะนะที่เท้าเจ็บมากๆเลยนะครับใครมียาดีๆก็บอกได้นะครับอันนี้พี่ก็ใช้ตัวอาจารย์แดงนะครับในการเดินต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือรีไซเคิลนั่นเองครับส่วนรีไซเคิลก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเข้ามาใหม่หรอกนะก็ไม่มีเลยมากกว่านะครับผมเพราะว่า
Okay.
ตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงพักผ่อนนะ <laughs> ของเกมนะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาดูเอ่อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่านะเฟอร์นิเจอร์ของเราก็เหลือสิบแปดวันนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้นะก็กรุณาไปจัดการกันได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะจัดการให้ดูสักสิบกล่องนะครับผมหรือว่าไม่ก็ยี่สิบกล่องนะถ้าเผื่อนะหนึ่งกล่องแรกก็เป็นกระเป๋านะครับมันมาเป็น
Okay.
แบบเฟอร์นิเจอร์แบบเอ่อโรงแรมนะครับประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่ามันมีแต่กระเป๋ามีกระจกมีอะไรประมาณนั้นนะครับเยอะแยะเลยนะเห็นปะแล้วก็ชุดนะมันจะเข้ากับชุดเรามากเลยนะครับชุดของเราก็ เป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเอ้ยเด็กยกกระเป๋าอะไรอย่างงี้นะครับก็ มัน balance กันนะครับเกมมันสามารถแบบเกมมันแบบทำกัน balance มากเลยนะครับผมอยากให้น้องๆนะครับผม มาสุ่มกันนะครับเก็บได้เก็บไปนะผมเพราะว่ามันจะดีต่อเราก็คือการ up level ของเรานั่นเองนะผมมันจะดีมากเลยนะส่วนใครที่ได้ซ้ำเกินไปนะผมก็เอาไปขายก็ได้นะครับส่วนมาที่นี่ดีกว่านะครับผม rune box นะฮะ rune box ก่อนนะไว้ rune box ก่อน ก็ ยังไม่มาเหมือนกันนะครับผม rune box ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับแล้วก็ร้านค้าของเราก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าน้องๆจะ เอ่ออดใจรอกันได้นะครับพี่ก็เต้นโจโจ้ไปแล้วก็เดี๋ยวก็ปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมไหนๆแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็มี การชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่ด้วยนะครับเพราะว่า รอวันวาเลนไทน์นะผมรักลุงตู่รักจริงๆเลยนะเนี่ยคนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็แค่มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับร้านอ่า ร้าน คริสต์มาสนะครับที่ได้หมดลงไปนะครับผมฤดูกาลคริสต์มาสได้หมดลงไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ทุกคนจุ๊บๆ